ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านอุกฤษ พึ่งโสภา ท่านสสวัชรพลโตมรศักดิ์ ท่านพันตำรวจเอกชัยเดชปานรักษารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ท่านรองผู้บังคับการกองบินหนึ่งท่านพลวัฒน์อินทรวิเศษท่านรองอธิบดีกรมพลศึกษา ท่านผู้บริหาร จากภาคส่วนราชการภาคเอกชน แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุ
ก่อนที่จะเป็นรองปลัด
แห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบ
คุยกันบ่อย ตอนที่ ก็คุยกันเรื่องพี่งูก
นะคะซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่เจ็ด
คุยกันบ่อยเรื่อง
นะคะในวันนี้
พี่งูกแม่เบิกตังค์ไง
จากการกล่าวรายงานของท่านรองอธิบดีกรมศึกษา
แล้วก็จะโทรหา คุยกันบ่อย
ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย
ครั้งแรกใช่ไหม
ที่มุ่งเน้นและก็ส่งเสริม
สารคามหรือเปล่านะ
การจัดกิจกรรมทางการกีฬานันทนาการ และการออกกำลังกายให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศ เพื่อพัฒนาสุขภาวะ และการมีสมรรถภาพทางกายที่ดี มีความสมบูรณ์แข็งแรง
รู้สึกว่า
อันจะมีผลทำให้จิตใจสบาย
สารคาม
เพราะร่างกายและจิตใจมีความสัมพันธ์กัน
ช่วงนั้นนะผมจำได้
การที่จะมีสมรรถภาพทางกายที่ดี
ว่า ไอ้ก็บอกว่าแข่งบูธบอลอ่ะคืออะไร
ขึ้นอยู่กับการดูแล
ผมไปเห็นวงบูธบอลแล้วผมซื้อไม้ตอนนั้นผมอยู่นนท์อยู่
ตนเอง อย่างถูกต้อง แล้วก็มีการเอาใจใส่ในสุขภาพตนเอง
ซื้อไม้ไปมาเล่นเลย
สำหรับการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายเป็นประจำวันเป็นประจำทุกครั้งก็จะทำให้ร่างกายมีความสมบูรณ์แข็งแรง รวมทั้งมีอายุยืนยาว
อืม สี่เก้าห้าสี่
และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไป
แสดงว่า
ในนามของกรมศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
สารคาม สารคามครั้งที่สอง
ต้องขอขอบคุณ
ก็ผมไม่อยู่เลยปีห้าสี่
ทุกๆภาคส่วนที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุน
ห้าสี่แล้วสี่เก้า
ให้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้
ห้าสี่
ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และก็ประสบผลสำเร็จ และก็ขออำนวยอวยพรให้การดำเนินการจัดการแข่งขัน กีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่เจ็ดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประสบผลสำเร็จและบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกการทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว เดินขอเปิดการแข่งขันกีฬา และนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่เจ็ดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีเชิญธงกรมพละศึกษาและธงจังหวัดขึ้นสู่ยอดเสา นักกีฬาและผู้มีเกียรติ ซ้าย หัน ธงขึ้น ตรง ขวา หัน ครับลำดับต่อไปจะเป็นขั้นตอนของพิธีวิ่งคบเพลิงเข้าสู่สนาม